สวัสดีครับผมสวัสดีกับเช้าวันจันทร์นะครับผมกับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมเช้าบ่ายนะครับผม สลับในงวดที่แล้วนะครับผมงวดวันที่สิบเก้านะครับ งวดวันที่สิบเก้าให้ไปเด่นหนึ่งเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดนะครับมาดูผลรอบเช้านะครับผม แปดหกสองกับเก้าหก เก้าหกนี่หลุดไปนะครับไม่มีเลขบนแปดหกสอง สองตัวหลุดไปนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับมาเลขหน้านะครับเด่นแปดนะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะครับห้าแปดเจ็ดกับสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งมานะครับมาตัวกลับนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับหนึ่งสองนะครับ ตัวเด่นมานะครับผม ส่วนเลขบนนะครับผมห้าแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ดไม่มีนะครับเน้นไปที่แปดหนึ่ง แปดห้าเนาะนะครับผมส่วนสามตัวนี่ก็ เกือบอีกแล้วครับผมอันนี้ห้าแปดห้าเนาะนี่ให้ไปห้าแปดเจ็ดไอออกไปห้าแปดเจ็ดนะครับให้ห้าแปดห้าเนาะ สรุปก็สายวิ่งสายรูดมานะครับในเลขบนนะครับผม เด่นแปดวิ่งรูดที่แปดนะครับส่วนจับคู่ไม่มีเนาะสายวิ่งสายรูดน่าจะมีโชคนะครับสำหรับตัวนี้ ครับผมสำหรับแนวทางวันที่สิบเก้าเนาะก็ผ่านไป คราวนี้มารับชมแนวทางวันที่ ยี่สิบสองนะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองวันนี้ให้ไปเด่นที่ ให้ไปเด่นที่ สองแล้วก็ หกนะครับเด่นสองเด่นหกนะครับผม วิ่งลูดที่ สองนะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็จะมีนะครับ สองศูนย์นะครับ สองหนึ่ง สองห้า สองหก แล้วก็สองเก้านะครับ ส่วนเด่นหกนะครับผมเด่นหกก็จะมี หกศูนย์นะครับ หกสาม หกห้า หกแปด แล้วก็หกเก้านะครับผม ถ้าชื่นชอบใจตรงกันก็ลองเอาไปเป็นแนวทางพิจารณานะครับ สำหรับตัวเด่นสามตัวนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยชอบห้านะครับผม ก็จะเป็นห้า สอง หก แล้วก็ ห้า หก ศูนย์นะครับผม นะครับเนี่ย นิเคอิเช้าบ่ายนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่จะเน้นให้ก็จะมีสี่คู่นะครับที่ชอบส่วนตัวนะครับ ตัวเด่นนะครับผม สองนะครับสองวันนี้นะครับก็ต้องเน้นไปที่สอง หกนะครับชอบสองกับหก แล้วก็สอง ห้านะครับ ส่วนหกนะครับหก ก็จะมีหก แปดนะครับ แล้วก็หก ศูนย์นะครับผม ส่วนสามตัวนะครับสามตัวนี้ ให้ไปที่นี่เลยห้า หก ศูนย์นะครับ ลองพิจารณารับชมนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เบาหลองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโชคลาภในวันนี้นะครับกราบสวัสดีครับ